เอาลองมึงจักก่อน <laughs> เอาลองมึงลองมึง
เอาจักหน่อยเนาะ
จังหน่อยจังหน่อยพี่น้องเขาได้ฟังกันเอาอุบลก็ได้ครับอุบล
เอาอุบลเนาะ เอาจากความ
จังสอนจังพวมอ่ะ
โอ้ยลาลาฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน เสียงโยนโยนเพิ่นว่าฟ้าห้องสูง เดละนาง บัดนี้เสื้อผ้าห้องทรงเสียงตึกพุ่นถึงพี่พี่หมอลำคิดฮอดน้องน้ำตาหาย้อย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ FC ที่เคารพรักฮักแพง มื้อนี้พอดีบ่าวอีสานออกมาหาเก็บผักติ๋วนะพี่น้องเก็บผักติ๋ว ไปหาใส่แกงเขียดหน่อยพอดีมาพ้อ FC พี่น้องมาพ้อ FC ชื่อเพิ่นว่าพ่อใหญ่สมหมายหน่อย ตีนดง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่สมหมายเอาพี่น้องไม่ธรรมดานี่มีศิลปินในหัวใจเนาะเป็น FC ของบ่าวอีสานเพิ่นก็ว่าโอ้ว่าซั่นบ่าวอีสาน เขียนก็ล่ำให้นะอยากร้องอยากล่ำให้พี่น้องเขาได้ฟังกันว่าซั่นเพิ่นว่าได้เนาะพี่น้องก็ได้ก็บัดเทื่อนี้ก็จังว่า พอดีมาให้พี่น้องรู้จักกันกับเพิ่นเนาะ พ่อใหญ่สมหมายหน่อย ตีนดงเนาะพี่น้องเอามาลองมาล่ำให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะมาสืบสานพัฒนาสืบสาน เพิ่นว่าเอิ้นว่ามูลมั่งอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องสืบสานหมอลองหมอลำ คนมีศิลปินในหัวใจเพิ่นเอิ้นว่าสร้างสรรค์ให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่งกันเนาะสร้างความเพลิดเพลินต่างๆ เนาะก็มาฝากพี่น้องเฮาคอยติดตามอีกบ่โดนเนาะพี่น้องอีกบ่โดนเพราะว่ามื้อนี้มา ปรึกษาหารือกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็พี่ละอยู่บ้านเพิ่นมาหามื้อนี้มาหาบ่าวอีสานเป็น FC เนาะพี่น้อง FC หรือว่าสิเป็น อีหยังของเพิ่นเรียวเพิ่นก็สิมี สาวหวายสายดง อันนี้เป็นพ่อเพิ่น <laughs> พ่อของสาวหวายสายดงแม่นบ่ นั่นนะพี่น้องเพิ่นสิมีผลงานมื้อนี้เอาเจ้ากรได้อยู่บ่เจ้ากรลองๆเล่นกรได้ก็ได้
แต่ว่าก็บ่ทันได้แล้ว
บ่ได้บอกกรเดากรหยังไปนี่แล้ว
ทันได้อยู่ครับ อัน
ว่าแต่บาขั้นเท้ายังมื้อนี้ก็ได้ เอาลองมึงเจ้าก่อน <laughs> เอาลองมึงลองมึง
เอาจักหน่อยเนาะ
จังหน่อยจังหน่อยพี่น้องเขาได้ฟังกันเอาอุบลก็ได้ครับอุบล
เอาอุบลเนาะ เอาจากความ
จังสอนจังพวมอ่ะ
โอ้ยลาลาฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน เสียงโยนโยนเพิ่นว่าฟ้าห้องสูง เดละนาง บัดนี้เสื้อผ้าห้องทรงเสียงตึกพุ่นถึงพี่พี่หมอลำคิดฮอดน้องน้ำตาหาย้อย แม่ละยาวลง แม่ละยาวลงโอ้โหโอ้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 ยลัดนา
อ๋อนี่เป็นลำอุบล
อ้าว ครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่
ลองเบิ่งเกินเบิ่งเป็นจังไรก่อนแต่ว่า
เดินมา ความสามารถเฉพาะตัวเด้อพี่น้องเนาะฝากไว้ในกันแล้วกันนะอีกบ่ดนอีกบ่ดนพี่น้องจะได้พบพ้อกับ เพิ่นว่าหมอลำรุ่นปู่เด้อพี่น้องหมอลำรุ่นปู่เนาะ ที่มีใจ สร้างสรรค์ส่งเสริมเติมแต่งแล้วก็ต่อยอดเนาะอนุรักษ์มรดกมูลมังอีสานบ้านเฮาเนาะคุณพ่อสมหมายดอกปานเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่าวอีสานสิตั้งชื่อให้เพิ่นว่า หมอลำสมหมาย ดงเจริญ ดงเจริญเพิ่นอยู่บ้านนี่พี่น้องบ้านดงเจริญนี่ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับ มันนี่บ้านทางนี้ใกล้ๆนี่ละ
บ้านใกล้ๆทางเส้นทางไปมาสะดวกสบายเนาะครับเป็น คุณพ่อของสาวหวายสายดงพี่น้องสายมวลคือกันสายเรี่ยวเพิ่นเอิ้นมาเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่าวอีสานซอยเนี่ยนะซอยให้เป็นดาลุ่มดารานั่นแหละว่าซั่นว่าเพิ่นว่า <laughs> จะได้ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้เนาะคอยติดตามอีกบ่โดนเนาะทางช่องบ่าวอีสานเนาะครับช่องยูทูบเบอร์บ่าวอีสานพิณแคนคอยติดตามผลงานของคุณพ่อสมหมายเฮาเนาะฝากไว้ในกันแล้วกันพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อสมหมายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องคอยติดตามครับ